สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC บ่ว่าเป็น FC อีหล่า บ่ว่าสิเป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ทุกๆ ท่านนะครับ ที่เป็นศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วก็ทุกๆ คนนะครับ มื้อนี้มีหยังวะติครับ ก่อนอื่นกะผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำเด้อครับ กดกระดิ่งพร้อมครับพี่น้องครับ พอได้เป็นกำลังแรงใจทุกๆ คนนะครับ ที่ในการเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะครับ มีอีหยังวะติครับ มื้อนี้กะมาพูดคุยทักทาย FC เนาะครับเนาะ กะเห็นพ่อเอกเนาะ มีปัญหาก็เกิดหยังขึ้นเนาะพี่น้อง เกิดหยังขึ้น เห็นพ่อเอกโพสต์ครับ พ่อเอก เอกหนองคูครับผม กะพ่อเอกแม่น้อยเฮานี่แหละครับ ของเนาะอีหล่าเฮานี่แหละครับ เป็นอีหยังวะติครับ เห็นเพิ่นโพสต์เนาะพี่น้อง เพิ่นโพสต์ว่า ผมบ่ได้เฮ็ดหยังผิด กะยังมีคนด่า ผมทำคลิปเดือนเป็นแสน มันกี่เดือนแล้วที่ทำมา ผมกะบ่ได้เข้าบัญชีผม หาว่าผมรวย สงสารน้อง เกือบ 2 ปี ผมมีเงินแค่ 30,000 ในบัญชีครับ ผมทำงานทั้งขับรถ อดหลับอดนอน ทั้งถ่ายคลิป ยังว่าผม คนอื่นทำคลิปรวยเอารวยเอา ทำไมไม่ว่าเขา ยามจนผมก็จนด้วยกัน ยามจะมี จะไม่ให้ผมมีบ้างเลยเหรอ ไปต่างประเทศก็ถูกด่า ทำอะไรก็ผิดหมดนะครับ เสียความรู้สึกมากๆ พูดอะไรมากก็ไม่ได้ โลกโซเชียลมันคือมายา แสดงได้ แต่ผมแสดงไม่เป็น สุดท้ายนี้ผมขอแค่สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินใช้นิดหน่อย ไม่ขาดมือ ไม่รวยก็ไม่เป็นไร อยู่แบบที่เคยอยู่ก็พอแล้ว เหลือโตนสาดเจ้าของแล้วละ แปลกแน่เนาะพี่น้องเนาะ แปลกมากๆ คนเฮานี่สิคอมเมนต์ที่ว่าให้ผู้อื่นนี่ครับพี่น้อง เป็นหยังคือบ่เบิ่งเจ้าของครับ เวลาเพิ่นลำบาก เวลาเพิ่นแบบบ่ทันมี แต่ก่อนเวลาน้องอุ๋งอิ๋งบ่ทันมีนี่ เคยรู้บ่ครับ เพิ่นลำบากขนาดไหน เคยฮู้บ่ ไปเม้นว่าเพิ่นนี่ แต่ก่อนนี่เพิ่น โอ้ย เงินก็บ่มีจักบาท พ่อเอกเพิ่นก็แล่นหาให้อีหล่า พาอีหล่าไปประกวดร้องเพลง พาอีหล่าไปร้องเพลงตามตลาดนัด ตามงาน เพื่อที่สิได้เงินมาเลี้ยงครอบครัวนั่นล่ะครับ แต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนเพิ่นสิมีเงินมีทอง ก่อนเพิ่นสิมีบ้าน นอนก็นอนข้างคอกงัวเนาะ ผู้ใดติดตามก็สิเห็นนะ ผู้ใดติดตามเพิ่นก็สิเห็นครับ ถ้ามีคนติดตามครับ แต่เริ่มแรกครับ เป็นหยังคือไปว่าเพิ่น เป็นหยังคือไปอิจฉาเพิ่นครับ ไปอิจฉาเพิ่นเฮ็ดหยัง พ่อเอกนี่ โอ้ เพิ่นขับรถเด้ครับ ขับรถ อดหลับอดนอนเด้ครับ ขับรถให้น้องครับ ขับรถให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ให้แม่หน่อย ให้พี่หมอนอิง ให้พี่แองจี้ ช่างแต่งหน้าครับ เดินทางไปหั้นไปนี่ ควรที่สิให้กำลังใจกันครับ ควรที่สิให้กำลังใจนะครับ ต้องให้กำลังใจกันครับ บ่แม่นไปอิจฉาเพิ่นครับ เวลาเพิ่นลำบากเพิ่นก็ลำบาก เวลาเพิ่นมีก็ เฮาต้องดีใจเด้ ต้องดีใจนำน้องครับ นี่แหละครับพี่น้อง ถึงบอกว่าเฮาต้องดีใจกับน้อง เฮาเป็นกำลังใจให้น้อง เป็นกำลังใจให้พ่อเอก เป็นกำลังใจให้แม่หน่อยเด้พี่น้อง ให้ครอบครัวเพิ่น เพิ่นมีทุกมื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้แพงเด้ครับ จั่งน้องมี น้องบ่เคยมี น้องก็มี น้องก็ยื่นให้ซ่อยเหลือทุกๆคนเด้ครับน้อง เมื่อวานเพิ่นก็อยากซ่อยเหลือทางด้านน้ำท่วม อีหล่าเฮาครับ เพิ่นจิตใจดีเด้พี่น้อง จิตใจดีงาม แล้วคนที่ไปเม้นหรือว่าไปว่าให้พ่อเอก ลาวสมองส่วนไหนคิดครับพี่น้อง มันอิจฉาล้วนๆ นะครับนี่ เกิดจากความอิจฉา อิจฉาเพิ่นบ่ครับ เจ้าของบ่มีคือเพิ่นเนาะ เจ้าของบ่มีคือพ่อเอก แม่หน่อย น้องอุ๋งอิ๋ง ก็เลยอิจฉา ครับ ก็มีคนเข้าไปให้กำลังใจบักอย่างหลายแล้วครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นบอสโจ บ่ว่าสิเป็นหลายๆ คนครับ ทุกๆ คนในทีมงานหรือทุกๆ คนในวงนะครับ บอสโจ เสี่ยนนท์ ซอบี ก็หลายๆ คนที่เข้าไปให้กำลังใจ บ่ว่าจะเป็นทีมงาน JO1 บ่ว่าจะเป็นแฟนคลับเนาะ FC อีหล่า พ่อฮักแม่ฮักอีหล่า หรือว่าทุกคนก็เข้าไปให้กำลังใจครับ ที่ขาดบ่ได้กะบอสโจครับ บอสโจก็เข้าไปให้กำลังใจพ่อเอกเนาะ บอกพ่อเอกว่าอย่าไปซาพวกลบๆ พ่อ จั่งใดกะมี เฮ็ดดีปานใดกะมีคนเว้า พวกถ่วงความเจริญมนุษย์ พวกขยะโซเชียล ผมโดนมาเยอะ ผมก็โดนตลอด บ่หัวซามันเฉยๆ ถ้าหัวซาคือเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเลยชีวิตนี้ สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเฮา อยู่ดีมีแฮงครับ นี่ครับ บอสโจก็เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจพ่อเอกหลายๆ คนครับ บ่ว่าจะเป็นพี่นิกกี้ก็ซ่างมันเถาะพ่อเอก พวกขยะโซเชียลเนาะ บ่ว่าจะเป็น JB เพิ่นก็ให้กำลังใจครับ กำลังใจเด้อพ่อเอกสู้ๆ ทุกคนก็ให้กำลังใจพ่อเอกครับ หลายๆ คน ว่าจะเป็น FC นะครับ เนาะ ก็ส่งกำลังใจให้พ่อเอกเด้อครับเด้อ ให้พ่อเอกอย่าไปหัวซามันครับ พวกขยะสังคมคือจั่งบอสโจลาวว่าล่ะครับ เราคิดดีทำดี สิ่งดีๆ ก็จะตามมา คือจั่งบอสโจบอกครับพี่น้อง ก็ส่งกำลังใจให้ครอบครัวพ่อเอกแม่น้อย น้องอุ๋งอิ๋ง ขอให้ปังๆ เด้อ อย่าไปหัวซาครับ ท้ายคลิปนี้ก็ฝากช่องเดช JO1 Official นำแน่เด้อครับเด้อ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ